สัพพทานัง ธัมมทานัง ชินนาติ แปลว่า การให้ธรรมะเป็นทาน ชนะการให้ทั้งปวง สวัสดีครับ ผม DUMMY RETURN ครับ เมื่อพระเทวทัตวางแผนการประทุษร้ายต่อพระบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้า ไม่ประสบผลสำเร็จทั้งสองครั้ง ในครั้งที่สาม พระเทวทัตได้ติดสินบนแก่ควาญช้าง ให้มอมเหล้าพญาช้างนาลาคิรี ด้วยสุราถึง 16 กระอ่อม จนพญาช้างเกิดความคลุ้มคลั่ง แล้วปล่อยให้ไปทุสร้ายพระพุทธองค์ ขณะเสด็จพุทธดำเนินบิณฑบาตโปรดสัตว์ พร้อมเหล่าภิกษุสงฆ์สาวก เหล่ามหาชนได้เห็นพญาช้างวิ่งทะยานมาตามถนน ต่างรีบตะโกนบอกต่อๆ กันไป และหลบเข้าที่ปลอดภัย ขณะพญาช้างส่งเสียงกึกก้อง โกญจนาทวิ่งตรงเข้าหาพระบรมศาสดา พระอานนทเถระพุทธอุปัฏฐากเกรงอันตรายจะเกิดแก่พระพุทธองค์ จึงวิ่งออกมาขวางพญาช้าง หมายน้อมถวายชีวิตพลีแด่พระศาสดา แม้พระผู้มีพระภาคาจะตรัสเรียกถึงสามครั้ง แต่พระอานนท์ก็มิยอมถอยกลับ พระอานนท์นั้นเป็นผู้มีความจงรักภักดีต่อสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเป็นอย่างยิ่ง ท่านยอมสละชีพของท่านเพื่อสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ เมื่อช้างนาลาคิรีวิ่งเข้ามาทางพระพุทธองค์ พระอานนท์จึงได้เดินล้ำมาเบื้องหน้าพระศาสดา ด้วยคิดหมายจะเอาองค์ปกป้องสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้มีพระพุทธดำรัสให้พระอานนท์หลีกไป อย่าปกป้องพระองค์เลย แต่พระอานนท์ได้กราบทูลว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ชีวิตของพระองค์มีค่ายิ่งนัก พระองค์อยู่เพื่อเป็นประโยชน์แก่โลก เป็นดวงประทีปของโลก เป็นที่พึ่งของโลก ของพระองค์อย่าเสี่ยงกับอันตรายครั้งนี้เลย ชีวิตของข้าพระองค์มีค่าน้อย ขอให้ข้าพระองค์ได้สละสิ่งซึ่งมีค่าน้อย เพื่อรักษาสิ่งที่มีค่ามาก เหมือนสละกระเบื้อง เพื่อรักษาซึ่งแก้วมณีเถิดพระเจ้าข้า สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าตรัสว่า อย่าเลยอานนท์ บารมีเราได้สร้างมาดีแล้ว ไม่มีใครสามารถปลงชีวิตของตถาคตได้ ไม่ว่าสัตว์เดรัจฉาน หรือมนุษย์ หรือเทวดามารพรหมใดๆ ในขณะนั้นช้างนาลาคิรีวิ่งมาจนจะถึงพระองค์ของสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าแล้ว พระบรมศาสดาจึงใช้พุทธปาฏิหาริย์บันดาลให้พญาช้างวิ่งเสไปทางอื่น แล้วทรงแผ่เมตตาตรัสเรียกพญาช้างนาลาคิรีให้ได้สติสร่างเมา
สิ้นพยศ ทรุดกายลงนั่ง ยกงวงขึ้นถวายอภิวาทแทบบาทพระศาสดา พระผู้มีพระภาคทรงยกพระหัตถ์ขวาลูบกระพองศีรษะพญาคัสสาร พร้อมประทานโอวาทให้หยุดกระทำปาณาติบาตละเลิกความโกรธ มีเมตตา จิตสร้างบุญกุศล ไม่คิดเบียดเบียน พร้อมกับตรัสว่า นาลาคิรีเอ๋ย เธอกำเนิดเป็นดิรัจฉานในชาตินี้ เพราะกรรมอันไม่ดีของเธอในชาติก่อน แต่งให้เธออย่าประกอบกรรมหนัก คือทำร้ายพระพุทธเจ้าเช่นเราอีกเลย เพราะจะมีผลเป็นทุกข์แก่เธอตลอดกาลนาน พญาคชสารได้ฟังพระโอวาทเกิดตื้นตันใจ หลั่งน้ำตาไหลรินอาบหน้า ก้มเศียรเกล้าวันทา แล้วถวายบังคมพระยุคลบาท น้อมรับฟังพระพุทธดำรัสด้วยอาการดุษฎี เดินกลับหลังไปสู่โรงช้างดังเดิม ในคัมภีร์อนาคตวงศ์กล่าวว่า ในอนาคตกาลนับจากพระศรีอริยเมตไตรพุทธเจ้า ไปจะมีพระพุทธเจ้ามาตรัสรู้อีกหลายพระองค์ และช้างนาลาคิรีจะได้ตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้าองค์หนึ่ง ทรงพระนามว่าพระติสสะพุทธเจ้า อยู่ในสมัยกาลมันทกัปจะได้ตรัสรู้ที่ควงต้นไม้นิโครธต้นไตร มีพระวรกายสูง 80 ศอก มีพระชนมายุ 80,000 ปี ชาวบ้านชาวเมืองในสมัยพระองค์อาศัยต้นกัลปพฤกษ์ที่เกิดขึ้นด้วยพุทธานุภาพ ซึ่งมีเนยใส เนยข้น น้ำมันและของเคี่ยวทุกอย่างเลี้ยงชีวิตโดยไม่ต้องทำมาหากินอะไรเหล่ามหาชนต่างแซ่ซ้องพนมมือขึ้นสาธุการด้วยความปีติในพุทธปาฏิหาริย์ในพุทธประวัติกล่าวไว้ว่า พระบรมศาสดาทรงทราบถึงการหมายประทุษร้ายของพระเทวทัตอยู่ก่อนแล้ว ด้วยข่าวนี้ได้รั่วไหลไปสู่มหาชน จึงต่างนำความมากราบทูลพระพุทธองค์ ซึ่งเสด็จประทับอยู่ณพระเชตวันมหาวิหาร พร้อมทั้งขอให้พระผู้มีภาคและเหล่าภิกษุสงฆ์งดการบิณฑบาตเพื่อความปลอดภัย มหาชนต่างนัดหมายว่าจะนำภัตตาหารมาถวายโดยพร้อมเพรียงกัน แต่ด้วยพระเมตตาปรารถนาจะโปรดพญาคัชสารนาลาชิรี พระพุทธองค์จึงนำเหล่าภิกษุสงฆ์ออกบิณฑบาตในเช้าวันนั้น แล้วจึงเสด็จกลับมารับไถ่ทานของเหล่ามหาชนผู้มีศรัทธา ความต่างกันของสัตว์และมนุษย์ ข้อหนึ่งในหลายๆ อย่างคือ สัตว์ไม่สามารถบรรลุธรรมได้เลย แต่มนุษย์อยู่ในฐานะที่บรรลุธรรมได้ ได้แค่นี้มนุษย์จึงเรียกเป็นศาสนานิยม เพราะเรามีปัญญา มีภูมิธรรม รู้จักถูกรู้ชั่ว ชอบชั่ว รู้จักบาปและบุญ รู้จักบุญคุณ โทษคุณ รู้จักโปรดทุกข์ต่อเนียชา เงื่อนไขของมนุษย์ที่สามารถบรรลุธรรมได้ คือการปฏิบัติตามองค์มรรคแปด ซึ่งพระพุทธองค์ได้ทรงชี้แนะไว้แล้ว และยังทรงตรัสรับรองว่า เมื่อใดที่มีการปฏิบัติเดินทางตามองค์มรรคแปด เมื่อนั้นโลกจะไม่ว่างจากพระอรหันต์เลย กล่าวถึงพญาช้างโพธิสัตว์ แม้จะมีคุณธรรมและบุญบารมีมากอยู่ ก็ไม่อาจบรรลุธรรมได้เลย ด้วยภาวะแห่งสัตว์เดรัจฉาน การเป็นพระพุทธเจ้ายิ่งใหญ่เพียงใด ถึงขนาดพระโพธิสัตว์ทั้งสอง ยอมที่จะไม่บรรลุธรรม แต่ยอมที่จะรับกรรม บางชาติก็ตกนรกด้วยอกุศลกรรมที่ทำไว้ตามมา ขึ้นชื่อว่าไฟ แม้เพียงไฟก้นบุหรี่จี้ที่แขนพวกเราเพียง 2 วินาที เราก็ร้อนแทบทนไม่ได้ ต้องรีบเอามือปัดออกแล้ว ก็แล้วไฟนรกที่ลุกโชนอยู่ไม่มีวันดับ มันจะร้อนแรงเพียงใด พวกเราจะยอมตกนรกหรือ พระพุทธโคดมของพวกเราในอดีตชาติ ท่านก็เคยตกนรก เคยเกิดเป็นสัตว์เดรัจฉานที่เป็นไปตามอกุศลกรรม เช่นพญาวานร นกขุมเป็นต้น